นะครับไปถึงตรงบนเยียนเนี่ยหรือว่าเขานิยม
นายอำเภอเกาะสมุยจัดกิจกรรมเข้าวัดฟังธรรมไปกับนายอำเภอ
ขยายพันธุ์กัน ก็เลยมีแต่ผู้สูงอายุทั้งนั้น
เมื่อวันที่ 23 เมษายน 2567 ภายในวัดศรีทวีป อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ
นายกัมปนาทกลิ่นสวคน
ไป
นายอำเภอเกาะสมุยพร้อมด้วย
อาศัยความแรงใจร้อน นะครับอยู่บ่อยๆนะครับ
กิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุยหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน
ตั้งแต่สมัยที่เคยรับราชการอยู่
เข้าร่วมโครงการเข้าวัดฟังธรรมไปกับนายอำเภอ
นะครับเมื่อ
สำหรับโครงการเข้าวัดฟังธรรมไปกับนายอำเภอจัดขึ้น
8 ปีที่แล้ว นะครับนับ
เพื่อเป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนา
ท่านก็
สร้างคุณธรรมจริยธรรม
ดำรงตำแหน่ง
และเพื่อให้ข้าราชการประชาชนทั่วไป
เลขานุการกิ่งกาชาดอำเภอด้วยนะครับได้กล่าวไว้ใน
ได้เข้าวัดฟังธรรมทำบุญสร้างกุศล และสร้างสมาธิ
เบื้องต้น
เพื่อเป็นแนวทางในการดำรงชีวิต
นะครับ สำหรับ
สร้างสัมพันธไมตรีที่ดี
นะครับที่ มาเป็นจิตอาสาก็ไม่ได้
ระหว่างข้าราชการกับพี่น้องประชาชน
นะครับที่จะนะครับ
ในชุมชนต่างๆ รวมทั้งสนับสนุนให้พุทธศาสนิกชน
ทำงานวินัยนะครับในตรงนี้ นะครับแต่วันนี้นะครับเรามีความเข้มแข็งของ
ได้ทำบุญ สมาทานศีล ฟังพระธรรมเทศนาประกอบการเจริญจิตภาวนา
กิ่งกาชาดอำเภอ ครับ ผู้อาวุโส
ถวายสังฆทาน
นะครับรวมกันทำจากตั้งแต่ของเดินเป็นป้างอยู่ด้านหลังนะครับ
และถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ พร้อมน้อมนำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา
เขาพลาดตัวอยู่ข้างหลัง เดินเป็นป้างอยู่
ไปปรับใช้ ให้เกิดประโยชน์ในการดำเนินชีวิตประจำวัน
นะครับไม่รู้นะครับเพราะว่า อยากจะเพราะว่าด้วยความคุ้นเคยนะครับ
และเพื่อก่อให้เกิดความสงบสุขแก่ตนเองสังคมและประเทศชาติ
ที่นั่งอยู่แล้วก็ดูน่าสนน่าใจ
โดยนางถนอมศรีรัตนรักษ์นายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย
หลายๆท่านที่อยู่ไม่ได้ชื่อ
พร้อมด้วยนางสาววาสนาบรมธนรัตน์ นางเจียมจิตพรหมเกาะ รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย พร้อมด้วยสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย เข้าร่วมโครงการเข้าวัดฟังธรรมไปกับนายอำเภอในครั้งนี้ด้วย
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพยาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน